สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูเอกลักษณ์ไทย อนามัยสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพานิชวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน นักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสอง คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการสิริวัลย์ บุญชิต โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพานิชวิทยาคาร เป็นสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรม จังหวัดอุบลราชธานี ในระดับปฐมวัย เปิดสอนหลักสูตรมอนเตสซอรี่ บริบทสพฐ และระดับประถมศึกษา จัดการเรียนรู้ผ่านนวัตกรรม ทรี พี บี แอล เอช เค วาย ซึ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบใช้สมองเป็นฐาน บี บี แอล ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามพัฒนาการของนักเรียนในแต่ละช่วงวัย โดยใช้หลักการเรียนรู้กุญแจห้าดอก สู่การพลิกโฉมการเรียนรู้ดังนี้ โรงเรียนมีสนามสำหรับผู้เรียนได้เล่น ได้ออกกำลังกาย จะพัฒนาและจัดสมดุลการทำงานของสารสื่อประสาทของสมอง มีฐานที่หลากหลาย เช่น ปีน กระโดด มุด เล่นได้ เพื่อให้ร่างกายพัฒนาทุกกิริยาบถ เป็นการขยับกาย ขยายสมอง ทำให้เด็กมีสมาธิ เกิดการเรียนรู้ และการจดจำที่สูงขึ้น มีการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียน ซึ่งมีส่วนช่วยให้สมองเพิ่มประสิทธิภาพ และสนองต่อการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น มีโต๊ะ เก้าอี้พร้อมใช้งาน สวยงาม สะอาด เห็นแล้วสบายตา รู้สึกสงบ และจะช่วยให้ผู้สอนควบคุมชั้นเรียนได้ดี ครูมีการจัดบอร์ดความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อเรื่องที่เรียน และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ที่หลากหลายรูปแบบ สอดคล้องกับกิจกรรม หรือเทคนิคที่ใช้สอน มีมุมการเรียนรู้ เสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะ เกิดการเรียนรู้ตามความสนใจ ได้ความรู้เพิ่มเติม นอกเหนือจากบทเรียน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ครูจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการเรียนรู้แบบ บี บี แอล Teaching and Learning ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพานิชวิทยาคาร ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รอบที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และระดับประถมศึกษา รอบที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ โรงเรียนสีเขียว เบอร์ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสิริวรรณบุญชิต ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลโอเบกอวอร์ด ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวทรงสุดาชุสาวัน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทครูผู้สอน นางสาวปาริฉัตรพรสุวรรณ ได้รับรางวัลครูดีเด่น Coding Equipment Award ระดับชาติ ประเภท Pocket Coding ระดับประถมศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชมเชย ระดับประเทศ โรงเรียนสีเขียวเบอร์ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูดีในดวงใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา บูรณาการ ด้านบริหารการจัดการ โอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลองระดับสพท งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายอนวัฒน์จิตจักร ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภท ร่อนนาน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นางสาวจินตนาการโพแก้ว และนางสาวธัญลักษณ์ศรีแสด ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ น้ำพริกผักสด และเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นางสาวจินตนาการโพแก้ว และนางสาวประทุมวดีแสวงวงศ์ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการจัดสวนถาดแบบชื้น นางสาวนิตยาแก้วบัวสา ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นางสาวนิตยาแก้วบัวสา และนางสาวธัญลักษณ์ศรีแสด ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การจัดสวนถาดแบบชื้น นางสาวชุติมาแสงสวาท ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่เลี้ยงเด็กพิการ และรางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นายปฏิพัฒน์น้อมสูงเนิน ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปี ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ผลงานนักเรียน เด็กหญิงณัฐริกาเชื้อเคน เด็กหญิงอัญชิสาสมอรัก เด็กชายเอกภวิทย์มังครินทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวิชาการนานาชาติ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงณัฐริกาเชื้อเคน เด็กหญิงชยานีสุนันทา และเด็กหญิงอภิชยาดาบท ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เด็กชายเอกภวิทย์มังครินทร์ และเด็กชายวรเวชแสนทวีสุข ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนาน ปล่อยด้วยมือ เด็กหญิงอาลีนาภูผาสุข เด็กหญิงอนัญญาเอี่ยมสะอาด และเด็กหญิงกัญชยา ศรีเชียงสา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมน้ำพริกผักสด และเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เด็กหญิงธีริศราประกอบสุข ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เด็กชายก้องเกียรติผลเจริญ เด็กชายอธิบดีอบมาพันธ์ และเด็กชายพัชรพรหาวัน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการจัดสวนผักแบบชื้น เด็กชายธนวัฒน์ชาตะเคน เด็กชายฤทธิชัยใจหาญ และเด็กชายจิรายุคำแสงดี ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการจัดสวนถาดแบบแห้ง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านห้วยขยุงคุรุพานิชวิทยาคาร ประสบปัญหาไม่มีโรงอาหารสำหรับนักเรียน นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องเรียน ซึ่งไม่ถูกสุขลักษณะเท่าที่ควร ทั้งทำให้การดูแลโภชนาการและความสะอาดของนักเรียนเป็นไปอย่างยากลำบาก โรงเรียนจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาระบบสุขาภิบาลอาหารที่ดี ปรับปรุงสถานที่จัดทำอาหารของโรงเรียน พร้อมทั้งจัดหาครุภัณฑ์และวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ เครื่องครัวต่างๆ ให้สามารถใช้การได้ดี มีความพร้อม ถูกสุขลักษณะด้านสุขาภิบาล เพื่อป้องกันโรคภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน จึงต้องมีการสร้างสถานที่ปรุง และจัดอาหารกลางวันให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ ด้านสถานที่ประกอบอาหาร แต่ด้วยงบประมาณที่มีอย่างจำกัด โรงเรียนไม่สามารถดำเนินก่อสร้างได้ด้วยตนเอง จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากรในการสร้างโรงอาหารในครั้งนี้